สวัสดีค่ะ มาดูวิธีเร่งต้นฟ้าทะลายโจรยังไงให้โตไวๆนะคะ มาชมกันค่ะ นี่ค่ะ เราได้ฟ้าทะลายโจรมาสามต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาปลูกกัน แล้วจะทำไงให้มันโตเร็ว มาติดตามกันนะคะผสมดินอัตรา หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง ดินหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน และปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนนะคะ ผสมให้เข้ากันแล้ว นี่ค่ะ กระถางนี่เราจะปลูกในกระถางนะคะ ก้นเราก็เอามะพร้าวสับใส่ลงไป แล้วดินที่ผสมแล้วใส่ลงไป นี่นะคะ ต้นฟ้าทะลายโจร สูงเท่าไหร่ สูงประมาณ หกนิ้วครึ่ง เราจะปลูกกัน นะคะ หลุมออก ค่ะ ทำเป็นหลุม ใส่ลงไปนะ ใส่ลงไป ลึกๆนะ ใส่ลงไป รดน้ำค่ะ รดน้ำให้ชุ่มนะ เนี่ยค่ะ เอาใส่ในถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็หุ้มไว้ นี่ค่ะผูกถุงไว้นะคะรดน้ำแล้วผูกถุงไว้ ดูซิหนึ่งเดือนจะโตไวขนาดไหนมาติดตามกัน นี่ฟ้าทะลายโจรอีกต้นนะคะเอามาปลูก ที่ตรงแปลงให้ปลูก นี่ก็อีกต้นหนึ่งฟ้าทะลายโจรมาปลูกที่สวนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะเทียบกับที่ปลูกในกระถางว่า ตรงไหนโตเร็วกว่ากัน นี่นะสูงประมาณ หกนิ้ว เท่าเท่ากัน นี่ฟ้าทะลายโจรนะคะ ปลูกที่โล่งแจ้งมาประมาณ ยี่สิบสองวันยังไม่ถึงเดือนนะคะ ก็สูงขึ้นมาอีกประมาณครึ่งนิ้ว มันก่อนมันหกนิ้ววันนี้เจ็ดนิ้วเนาะ เดี๋ยวไปดูกันว่าอีกวิธีหนึ่งเนี่ย มันจะสูงหรือเติบโตยังไงมาชมกันนะคะ นะคะต้นที่เราใส่ถุงคลุมไว้เนี่ยปรากฏมันพุ่งสูงมากนะเนี่ยค่ะ สองเท่าเลยอันนี้ยี่สิบสองวัน เมื่อกี้ที่ไปปลูกกลางแจ้งไม่ได้คลุมถุงเนี่ย ก็สูงขึ้นมาประมาณหนึ่งนิ้ว อันนี้สูงขึ้นมา หนึ่งฟุตเลยนะเนี่ยมันโตไวมาก นั้นเริ่มแรกที่เราปลูกเราก็ใส่ถุง ถุงอย่างนี้นะคะ คลุมไว้ก่อน เนี่ยประมาณยี่สิบกว่าวันถ้ามันสูงถึง ถุงแล้วเราก็เอาออกนะคะ นะคะตอนนี้ก็เอาถุงออก แล้วก็เอาออกทั้งหมดแล้วก็ให้ถูกแสงแดดตามปกติต่อไป นี่ค่ะฟ้าทะลายโจรเราจะเร่งให้มัน เติบโตเร็วๆนะคะก็ เอาถุงใส่นะคะ อ่าแล้วก็นี้ประมาณ ตั้งแต่ใส่ถุงเนี่ยก็ประมาณยี่สิบสองวันแล้วนะคะ บางที่เขาบอกประมาณหนึ่งเดือนเรายี่สิบสองวันมันก็สูงมากสูงเกินถุง แล้วก็ เอาออกมาได้แล้วนะคะวิธีที่จะเร่งให้มันโตเร็วเนี่ยค่ะก็ใส่ถุงคลุมไว้ก่อน